เอ๊ะมีทองเล่นกับน้องเหรอคะ อ่ะจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อย อ่ะไม่จุ๊บน้องอ่ะลูกทำไมล่ะคะ เอ๊ะกลัวน้องเหรอคะ พี่มีทองกลัวน้องเหรอคะ เอ๊ะ ถุงทองจ๋ามาจุ๊บพี่มีทองหน่อยลูก ไปเดินเดินไปหาน้องไปลูกไป เดินไปจุ๊บน้องหน่อยเร็ว เดินไปจุ๊บจุ๊บน้องหน่อยน้องถุงทองจุ๊บจุ๊บพี่มีทองหน่อยค่ะไปพี่มีทองไปจุ๊บน้องหน่อยไป พี่มีทองไปจุ๊บน้องไปจุ๊บน้องหน่อยแล้วเดินไปเดินไป เร็วๆสิลูก จุ๊บจุ๊บกันนะคะ ทำไมอะคะ หืมตามแม่ทำไมแม่ถ่ายคลิปอะลูก ดูสิคะ แม่มาถ่ายคลิปบ่อปลานะคะยามค่ำคืนค่ะบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็ผนังน้ำตกด้านโน้นนะคะยังไม่แล้วเสร็จค่ะทุกคนมาถึงวันนี้ก็10 กว่าวันแล้วนะคะยังไม่แล้วเสร็จเลย ชมบรรยากาศยามค่ำคืนมีแสงไฟโซลาร์เซลล์นะคะเสาที่1และก็เสาที่2ค่ะ ส่วนตรงนู้นก็ไฟโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะคะแต่ละจังเปิดไฟเพิ่มค่ะอันนี้ไฟแสงสว่างไฟฟ้านะคะเปิดไฟเพิ่มค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้ยามค่ำคืนค่ะนี่ค่ะต้องรดน้ำต้นไม้เพราะว่ายังไม่แล้วเสร็จเลยค่ะณเวลาตอนนี้เป็นเวลาจะ2 ทุ่มแล้วนะคะยังรดน้ำต้นไม้ไม่แล้วเสร็จต้นนี้ค่ะเตรียมต้นไม้ <laughs> เตรียมต้นไม้ไว้ปลูกรอบบ่อค่ะแต่ว่ายังปลูกไม่ได้ค่ะเพราะว่าช่างทำงานยังไม่เสร็จค่ะก็ตั้งเรียงเอาไว้ก่อนวันนี้ลมแรงมากค่ะทุกคนทำให้ต้นไม้ล้มเย้ไปหลายรอบแล้วจันก็พยายามหาที่ หนักๆนะคะนั่นก็คืออิฐก้อนนะคะอิฐบล็อกนะคะมาพิงน้องไว้แต่ก็ล้มค่ะเพราะว่าทิศทางลมมาทุกทิศทุกทางเลยค่ะวันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะเป็นห่วงน้องสงสารน้องมากเตรียมต้นไม้ใหญ่ไว้ปลูกริมบ่อนะคะข้างๆบ่อค่ะเพื่อต้องการความร่มรื่นให้บ่อนะคะเตรียมไว้เยอะๆส่วนตรงนู้นก็เอาไปใส่ในโอ่งไว้นู่นต้นนั้นก็ใส่ในกระถางเอาไว้ค่ะ <laughs> เพราะว่าล้มระเนระนาดเตรียมช่องไว้นะคะตรงนี้ก็คือเป็นช่องที่จะเป็นกระช่องกระถางที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกต้น ล่ำซำค่ะทุกคนและตรงนู้นอีกช่องหนึ่งค่ะก็ไว้ปลูกต้นล่ำซำเช่นกันนี่ค่ะไว้ปลูกต้นล่ำซำเช่นกันนะคะเพื่อที่จะให้ร่มรื่นตรงนู้นก็อีกช่องหนึ่งไว้ปลูกต้นล่ำซำเช่นกันค่ะริมบ่อแบบนี้นะคะเวลาน้องเติบโตต้นใหญ่ค่ะก็จะให้ร่มเงาที่บ่อปลาตรงนี้ค่ะส่วนตรงนู้นก็จะเป็นส่วนที่ทำไว้ปลูกต้นไม้นะคะมีอยู่3จุดทางด้านโน้นด้านซ้ายนะคะตรงกลางแล้วก็ตรงขวาค่ะแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จค่ะทุกคนหน้าตาน้ำตก <laughs> น้ำตกยังเป็น แค่น้ำตกนะคะ ยังไม่เรียบร้อย พร้อมที่จะสมบูรณ์แบบเลย ตอนนี้น่าจะ 80% ค่ะทุกคน น่าจะเหลือประมาณ 20% นะคะ ก็จะแล้วเสร็จคาดว่าน่าจะไม่เกิน 3 วันนะคะ อย่าเกิน 3 วันเลย <laughs> 3 วันมันจะใกล้สิ้นเดือนมกราแล้วนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 22 แล้วเนาะ อีก 3 วันก็ 25 ถึงวันที่ 25 คาดการณ์นะคะ ว่าจะแล้วเสร็จ เพราะว่ายังต้องเหลือเก็บงานด้านหลังก็จะเป็นบ่อกองยังไม่ได้กั้นค่ะ อ๋อ จริงๆกั้นแล้วค่ะ ยังไม่ได้เจาะท่อนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยาวแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ